สวัสดีวันจันทร์ที่19กรกฎาคมค่ะ มาถึงเขาน้อยแล้วนะคะเพื่อนๆ มาค่ะ มาเดินออกกำลังกายกินลมชมวิวกับพี่หญิงสงขลากันนะคะเพื่อนๆ ไปค่ะลุย
อย่าพัก แจ้งแสงทองอาทิตย์โตต้องทั่วท้องนภา ภาวนา แววชะนีมันร้องเรียกหัวเสียงดังฟังเราว่าเรียกหัวของมา ทั้งเก่งทั้งกวางยืนยางเร็มยาลุกโลดโดดภาวะเสือมาวันเกร กันนกยุงละนกระทุ่งนำเอื้อนมันขยับขยื่นและเดินขยโยกยงเย่งใจกระทันเสียงทันเจยแจวดูเอาเจ้าแววมาเท้าแล้วอย่าได้เกรง ออกไปหากินแดนดินนั่นเองฟังดูควายเพลงแล้วธรรมชาติแดนดง ลูกเลี้ยงไรพง นั่นแน่ลูกวายถัดไปก็สะตือลูกหมุดจุดยืนละเอื้อมมือเหนียวลง นั่นยอดสมปอยตามดอยแดนดงต่อตะปุดหนอตรงละที่ผ้าดีปรี
ดวงชีวันโกรธเคืองกันเรื่องอะไรจ๊ะ
มาทำไมออกไปให้ไกลดีกว่า
อรไทยฉันมีผิดใดเล่านา
อย่ามาพูดจาถอยไปถอยไปให้ไกลตัวฉัน
แม้งอนจริงๆที่มาง้อจริงๆหนอ
มีคนรอออกไปง้อเขาเถิดนั้น
ดวงชีวีรักเธอไม่มีแปรผัน
เบื่อคำรำพันทุกวันทุกวันจนฉันระอา
อยากโกรธเลยเชิญหันหน้ามาฟัง ไม่มีปิดบังโปรดฟังเถิดนา
ดูสิดูนี่ใครเขาให้มา ขอถามทีว่าผ้านี้ของใคร
ตอนกลางวันหยุดงานฉันผ่านไปเห็นเอ้าแล้วพอตอนเย็นก็เลยซื้อเอามาให้นะ
แม้ดีจริงเออสวยจริงที่เธอขอบใจ แต่ยังอะไรช้ำใจช้ำใจใครเห็นใจเรา
อ้าวเอ๊ะเป็นอะไรเหตุใดร้องไห้ใครทำหรือ
จงฟังคำก็เธอนี่ทำให้เศร้า
โอ้โอ้ตามเชยรักเธอไม่เคยให้เงา
อกตรมสมเศร้าเพราะเราก็ไปไม่นาน
รักรักรักพี่ยังรักอยู่เสมอนะจ๊ะ
อุ๊ยเพ้อเพ้อเพ้ออย่ามาละเมอเพ้อพลาง
แม่งามตามวัยถึงจะ เหตุใดยังเคืองฉันเรื่องไรกัน แม่ชื่อชีวันบอกฉันหน่อยได้ไหม
ดูสิดูนี่จดหมายผู้ใดฉันค้นมาได้ใต้หมอน เลิกงานแล้วหลบไปไหน ทำอะไรกลับมาถึงบ้านตี 4
โอ้ก็งานมันรุมสุมมีมากมายเต็มทีต้องตรวจบัญชีงบดุลค้างปีบวกลบคูณหาร
แม้เจอพอดี สวัสดีครับนี่จดหมาย
อ้าวแล้วมาทำไมล่ะนะ
เจ้านายใช้มาเชิญอ่าน เป็นอะไรถึงไม่ไปทำงาน ตั้ง10 กว่าวันเสียงานเสียการเชิญชี้แจงไป
ก็ไม่ไปทำงานแท้แน่จริงๆต้องเป็นผู้หญิงแน่จริงใช่ไหม ดูสิดูนี่นั่นสีอะไร ลิปสติกดวงใหญ่ใช่ไหมคนดี
ช้าช้าเธอจงฟังนะ
ไม่ฟังทุกอย่างและเห็น
ชุมพรวันจันทร์ที่ 19 กรกฎาคมค่ะ เย็นแล้วนะคะเนี่ย ฝนก็ใกล้จะตกแล้วด้วย แล้วค่ะเพื่อนๆกรมหลวงชุมเต๊ เต๊เต๊ เต๊เต๊ เต๊เต๊เต๊ เต๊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  เข้ามาให้เต้ค่ะเพื่อนๆ เต๊ นะ แพนด้าแพนด้า แพนด้า แพนด้า เต๊ เต๊ เต๊ลูกแล้ว เต๊ โอเลี้ยงโอเลี้ยง โอเลี้ยง โอเลี้ยงโกปีโกปี โกปี อ่า แพนด้า แพนด้า แพนด้าลูก ตี ตี เตเต มันกินฮานามิมันเคี้ยวกรุบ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 เลย เต้เต้น ลูกเป็นไรลูก หานั้นมันออกมาแล้วเหล่าตัวดำ ชุมพรวันจันทร์ที่19กรกฎาคมค่ะ เย็นแล้วนะคะ ฝนก็ใกล้จะตกแล้วด้วย ไปว่าสุดๆดูสิคะ ข้าวมาชิงกัน เยเต้อยู่ตรงนู้นดีแล้ว กรมหลวงชุมพรค่ะ จันทร์ที่19กรกฎาคมจันทร์ที่19กรกฎาคมทะเลหน้ากรมหลวงค่ะเพื่อนๆ ยูทูบเบอร์ จันทร์ค่ะจันทร์ที่19กรกฎาคม ทะเลหน้ากรมหลวงค่ะ ตกแมวนะคะตรงนั้นที่เห็น ฝนใกล้ตกแล้วเดี๋ยวต้องนี่ค่ะ ดูสิคะ ทะเลหน้ากรมหลวงค่ะ จันทร์ที่19กรกฎาคมไม่ขึ้น เปลไมเคิลกับเพื่อนๆ ไมเคิล ฝากป้าพรค่ะ สวัสดีค่ะป้าพรพี่หญิงไม่อยู่เหรอคะพี่หญิงไม่อยู่คะพี่หญิง พี่ไม่ป้าพรไม่ต้องเปิดค่ะเอานี่ไปเลยเดี๋ยวหญิงรีบไปค่ะเอาข้าวไปให้หมา ไม่หมาลิงมันมาถึงนี่อ่ะป้าพร โอ้ ลิงมันมาถึงนี่มันเห็นของในตะกร้าเนี่ยไอ้เชี่ยว โอ้ สวัสดีค่ะป้าพรสวัสดีค่ะ วันจันทร์ค่ะหญิงมาซื้อก๋วยเตี๋ยวราดหน้าร้านโบราณ เนี่ยค่ะหน้าศาลเจ้าพ่อหลักเมืองนี่ถนนนางงามนะคะแต่ว่าแต่ก่อนเขาเรียกว่าเก้าห้องค่ะแถวนี้ นะคะ ซื้อเจ้าโบราณค่ะ หญิงมาซื้อราดหน้าร้านโบราณ ร้านนี้ค่ะ เขาขายแต่ก่อนเขาขายหน้าวิทย์หลักเมือง นี่ค่ะร้านโบราณร้านนี้เอาไปกินบ้านค่ะเขาอยู่หน้าศาลเจ้าพ่อหลักเมืองตรงนี้ถนนเนี่ยค่ะ นางงาม หรือตรงนี้เขาจะเรียกว่าเก้าห้องนะคะช่วงนี้ นี่ค่ะเก้าห้อง นี่ค่ะบรรยากาศ นางงามเก้าห้อง ที่เขียวๆร้านข้าวหมูสตูเกียรติข้างร้านดัง นี่ค่ะ โบราณปลาจี ศาลเจ้าโบราณ ราดหน้ามาซื้อราดหน้าค่ะ หน้าศาลเจ้าพ่อหลักเมือง นะคะบรรยากาศถนนนางงามยามนี้หน้าโบราณเจ้าโบราณนะคะมากินบ้านค่ะ เจ้าหน้าศาลเจ้าพ่อหลักเมืองนะคะแต่ก่อนเขาขายอยู่หน้า วิกหลักเมืองอะค่ะวิกกลางนั้น เขาขายมานานแล้วค่ะเขาขายอาหารตามสั่งเนี่ยนะคะ ก็มี อาหารตามสั่งนะราดหน้าผัดซีอิ๊ว แต่ร้านนี้แต่ก่อนชอบกินเส้นหมี่ลวกแห้งนะคะแต่วันนี้อยากกินราดหน้าค่ะก็เลยซื้อราดหน้ามากินค่ะเพื่อนๆร้านก็จะเยื้องๆกับศาลเจ้าพ่อหลักเมืองค่ะ ทานด้วยกันค่ะเพื่อนๆวันนี้กินก๋วยเตี๋ยวราดหน้าเจ้าโบราณค่ะ เจ้าหน้าศาลเจ้าพ่อหลักเมืองนะคะคนสงขลารู้จักดีค่ะเจ้านี้ พ่อแม่หญิงพาไปกินตั้งแต่เด็กๆแต่ก่อนหญิงจะชอบซื้อไอ้นี่ค่ะเส้นหมี่ลวกแห้งแต่วันนี้กลัวช้าก็เลยเอาราดหน้า ทานด้วยกันค่ะเพื่อนๆของหญิงถ้าไม่ใช่เจ้าโบราณหญิงก็ไม่ซื้อกินนะคะหญิงจะกินแต่เจ้าโบราณเท่านั้นเพราะหญิงเป็นคนโบราณค่ะเพื่อนๆ ทานด้วยกันค่ะ